หัวใจขนนกนะคะแม้ท่านผู้ฟังบอกว่าหัวใจกับขนนกมันคืออะไรนะคะ <laughs> แท้จริงหัวใจนะมาจากคำว่านะคะตะก้อนบุญหรือว่าก้อนบนนั่นเองนะภาษาอาหรับนะคะก็แปลว่าหัวใจนะหัวใจเนี่ยนะเปรียบเสมือนอ่ากับขนนกที่อยู่ใต้โคนต้นไม้นะซึ่งถูกลมพัดพลิกคว่ำนะแล้วก็พลิกหงาย นะคะเป็นสมบัติสำนวนหรือว่าเป็น เรื่องอะไรนะคะที่มาเปรียบเทียบในเรื่องของหัวใจกันนะผู้ฟังท่านผู้ฟังก็ไม่ต้องแปลกใจนะยังมีอีกนะคะเปรียบหัวใจนั้นนะคะเปรียบเสมือนกับขนนกที่อยู่บนพื้นดินนะคะที่แห้งแล้งถูกลมพัดนะคะพลิกคว่ำพลิกหงายอีกแล้วนะคะ <laughs> ก็นะคะเป็นเรื่องราวนะที่ได้กล่าวไว้ในเรื่องของหัวใจแล้วก็เปรียบสมบัติสำนวนนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะคะก็เป็นการรายงานโดยอิบนูอบีอาซิมแล้วก็นะคะรายงานโดยอามัดนะคะที่ได้นำเสนอไปในเรื่องของก้อนบนหรือว่าหัวใจนั่นเองนะคะ เพียงแค่ลมพัดผ่านเบาๆก็ปลิวนะคะล่องลอยไม่มีทิศทางเลยนะคะไร้การควบคุมนะคะฮาวาหรือว่านับซูนะคะที่เรียกกันว่าอารมณ์ฝ่ายต่ำนั้นนะก็ไม่ใช่เพียงแต่ว่านะคะจะต้องกำจัดนะคะเพียงอย่างเดียวแต่ว่าจะต้องควบคุมมันนะให้ได้เพราะว่าอารมณ์นั้นทำให้หัวใจนะเกิดความอยากต่างๆนานาเลยทีเดียวนะคะอย่างเช่นนะคะในเรื่องของความอยากนะของมนุษย์เนี่ยนะเยอะแยะมากมายเลยนะคะอยากเด่นอยากดังนะคะอยากเป็นผู้นำอยากร่ำรวยอยาก สวยอยากหล่อนะคะอยากได้มาซึ่งการครอบครองในเรื่องต่างๆนะอยากได้มาซึ่งนะคะคู่กายก็ดีนะคะคู่คู่ที่คอยอยู่เคียงข้างกายนะนั่นคือความอยากนะคะอยากร่ำอยากรวยนะคะอยาก แต่ว่าในส่วนของอยากร่ำรวยเนี่ยนะคะก็อย่าลืมนะคะว่าพระองค์อัลเลาะห์นะคะจะสอบสวนท่านนะคะว่า เม็ดเงินที่ท่านมีที่พระองค์อัลเลาะห์ให้เนี่ยนะคะท่านนั้นได้ใช้จ่ายไปในหนทางใดบ้างนะคะคนที่อยากหล่ออยากสวยก็เหมือนกันนะคะก็ถูก สอบสวนว่านะคะปกปิดเอาเราะห์ไหมนะคะทำซีนาไหมหรือว่าใช้ร่างกายนะคะไปในทิศทางใดหรือว่าทำตัวไปในทางทิศทางใดนั่นเองนะเหล่านี้นะคะเป็นต้นนั่นก็คือความอยากของมนุษย์นั่นเองหรือว่าฮาวานะคะเป็นนับสูของมนุษย์นั่นเองนะคะหรือว่าสุนนะนะคะท่านนบีนะเป็นอย่างไรแต่ว่าไม่ทำตามนะแสดงว่าปฏิเสธนะคะท่านรอซูลนะคะเพราะอาจว่าไม่ได้ศึกษาหรือว่าไม่ได้ใส่ใจนะแค่ทำตามแต่ว่าหัวใจเรียกร้องนะคะชัยฏอนก็นั่งยิ้มแล้วนะคะแค่นั้นก็นะคะ ชอบหลีกเลี่ยงนะหลักการของศาสนานะรู้มากบางคนเนี่ยนะก็ไม่ทำเลยนะคะก็มีนะคะคลุมฮิญาบนะคะปกปิดเอาเราะนะคะก็จริงแต่ว่าฮิญาบนั้นอาจจะบางนะแหมเห็นเลยนะผมมีกี่เส้นอย่างเงี้ยนะคะก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ผ้าคลุมเหมือนกันนะคะผืนเล็กนิดเดียวนะบางคนใส่โอ้โหนะปิด เห็นคอเห็น เห็นอะไรนะคะเขาเรียกว่าทองคำหนักหนึ่งบาทสองบาทก็เห็นกันหมดเลยนะคะก็ต้องระวังทางสักนิดนึงนะคะท่านผู้ฟังในเรื่องของเสื้อผ้าก็เช่นกันนะคะบางคนเนี่ยใส่นะคะรัดรูปนะคะหรือว่าบางคนก็เอวต่ำไม่ได้พาดพิงถึงใครนะแต่ว่าในการนำเสนอสื่อตรงนี้เนี่ยนะคะก็อยากจะให้ขบคิดกันนะคะก็ไม่อยากที่จะให้เรานั้นผิดหลักการของศาสนาหรือว่าลืมบทบัญญัติหรือว่าลืมความเป็นเราไปนะคะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนั้นนะคะการลงในเรื่องของฮิญาบนั้นนะคะฮิญาบ ลงมานะคะหรือว่ามีบทบัญญัติในเรื่องนี้นะเพื่ออะไรนะคะเอาแค่ความหมายของฮิญาบก็พอนะคะฮิญาบก็คือนะเป็นสิ่งที่ปิดกั้นนั่นหมายความว่านะเราปกปิดนะเห็นไหมลักษณะที่ว่าปกปิด ปกปิดอกนะคะส่วนอกปกปิดนะคะส่วนของขอบเขตนะคะเว้นบริเวณของใบหน้าก็มีนะคะปกปิดเส้นผมปกปิดเหล่านี้นะคะเป็นต้นลำคอเหล่านี้นะคะนั่นถือว่าเป็นการปิดแล้วก็กั้นนะไม่ให้กับ คนอื่นเห็นนะคะแล้วเกิดนะคะฮาวาอย่างที่เราว่าข้างต้นนะเยอะแยะมากมายเลยนะทำให้หัวใจพลิกคว่ำพลิกหายนะคะ <laughs> แล้วก็ในเรื่องของฟังเพลงเช่นกันนะท่านผู้ฟังนะหัวใจก็อ่อนไหวไปกับเสียงเพลงนะที่ถูกกระตุ้นนะคะบางเพลงเนี่ยให้รู้สึกถึงความรุนแรงนะความคึกคักแล้วก็ฉุดรั้งอารมณ์นะแปรปรวนเนี่ยทำให้ หัวใจของเราเป็นไงคะ รู้สึกว่าบางเพลงเนี่ยนะเนื้อหาเนี่ยก็อาจจะทำให้เรานั้นชีริกต่ออัลลอฮ์ก็เป็นได้นะอย่างเช่นนะเนื้อหาที่ เป็นเพลงที่ว่าขาดเธอขาดใจ <laughs> ยอมเธอคนเดียวอย่างเงี้ยนะอยากตายนะแต่ลืมไปนะว่าพระผู้เป็นเจ้านะเป็นผู้ที่ให้ชีวิตของเราบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะเผลอไผลไปกับเนื้อหาของเพลงก็เป็นสิ่งที่นะคะเราจะต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะอยากจะฝากไว้นะคะส่วนในเรื่องของความเศร้าเหงานะคะมัวแต่งมงายนะคะกับสิ่งที่ไร้สาระนะคะความรักที่ดีงามก็คือนะคะเป็นไง นะคะการรักในพระเจ้าหรือรักนะคะท่านรอซูลุลลอฮ์นะคะทำเพื่อพระเจ้านั่นเองนะนั่นคือเป็นความรักนะที่บริสุทธิ์นะคะท่านผู้ฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีความรักแล้วนะคะ ควบคุมสติของตัวเองไม่ได้นะคะบางคนเนี่ย ผิดหวังจากความรักนะคะอกหักอยากฆ่าตัวตายนะคะแต่ในหลักการของอิสลามแล้วเราจะทำเช่นนั้นไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเป็นการทำร้ายตัวเองอย่างหนึ่งก็คือนะคะเป็นอามานะห์เป็นวาญิบเหนือกับเรานั้นก็คือการรักษาชีวิตของเราด้วยนะคะอย่าทำร้ายตัวเองนะคะบางคนนะคะใช้มีดกรีดตัวเองเลยนะคะประชดชีวิตอย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะเราจะต้อง อามีความรักนะคะอยู่ในขอบเขตนะคะไม่ใช่ให้ไปทั้งหมดเลยนะคะในหลักการของอิสลามก็สั่งสอนไว้ด้วยในเรื่องนี้นะคะเยอะแยะมากมายนะถ้าหากว่าเราไป สืบหาในเรื่องของมะฮับบะห์หรือว่าการมอบความรักให้ ใครเนี่ยนะคะเรามี ในในส่วนที่จะต้องเก็บกักหรือว่า ในการมอบนั้นนะเป็นอย่างไรนะคะก็ลองค้นคว้าศึกษากันดูได้นะคะเพื่อที่จะ ทำให้เรานั้นดำเนินชีวิตนะคะอยู่บนครรลองของศาสนาที่นะคะ ได้บัญญัติใช้ไว้นะคะ บางคนนะคะรู้ว่าศาสนาห้ามนะคะแต่ก็ยังนะคะทำนะคะสิ่งที่ฮารอมหรือว่าสิ่งที่เป็นบาปนะคะไม่ว่าจะเป็นการนะคะ ควงคู่คล้องแขนนะคะหนุ่มสาวก็ดีบางคนโอ้โหนะคะ ก็ ผิดหลักการนะคะก็คือซีนาทางสายตาบ้างซีนาทางการกระทำบ้างก็แล้วแต่นะคะอิสลามไม่มีระบบแฟนนะคะก็อยากจะ พูดตรงนี้รณรงค์ในเรื่องของหลักการตรงนี้กันนิดนึงนะคะแล้วก็นะถ้าหากว่าเรามีแฟนกันอย่างปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะทำนำไปสู่นะคะการทำซีนาแล้วก็นะผลสุดท้ายเนี่ยนะโทษสังคมอีกนะคะอาจจะมีการทำแท้งอาจจะมีนะคะการทั้งตั้งท้องหรือว่าตั้งครรภ์นะคะโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะโดยเป็นการผิดหลักอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าไม่เป็นการสมควรนะคะ เพราะเนี่ยเราจะต้องระวังนะในเรื่องของการ ดำเนินชีวิตนะคะทุกระเบียดนิ้วนี่นะคะเราจะต้องคิดนะคะเพราะเนี่ยถ้าหากว่าสังคมยังเป็นเช่นนี้นะคะนะคะรังแต่จะฉุดรั้งเนี่ยให้เราออกจากนะคะอิสลามนะคะแล้วก็ จะไปสอนใครหรือว่าเตือนใครได้นะคะในเมื่อตัวของเราเองเนี่ยยังทำไม่ได้แล้วก็ยังที่จะดึงอิสลามให้ตกต่ำลงมาด้วยนะคะท่านผู้ฟังก็อยากจะฝากด้วยนะคะแถมยังเนี่ยไปชวนให้กับนะคะพี่น้องนะคะคนอื่นหรือว่าท่านอื่นๆเนี่ยได้ทำตามอีกนะคะ เนื่องจากเรานั้นนับถือศาสนาอิสลามนะหน้าที่ของเราก็คือตัวแทนนะคะในการที่จะเรียกร้องนะคะไปสู่ในเรื่องของการกระทำความดีต่างๆด้วยนะคะการปฏิบัติตามหลักการของศาสนาที่ถูกต้องก็เป็นการดะวะห์อย่างหนึ่งนะคะเป็นเป็นเราก็เป็นตัวแทนในอิสลามเช่นกันนะคะไม่ใช่เป็นเพียงหน้าที่นะของคนที่ทำงานด้านศาสนาอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปมอบหมายนะให้กับคนที่ผู้รู้บ้างนะคะโต๊ะอิหมัมนั่นแหละนะคะเป็นคนตักเตือนนะคะเราไม่จำเป็นจะต้องไปตักเตือนหรือว่าพูดอะไรอย่างเนี้ยก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะพึงทราบเถิดว่านะคะในร่างกายของเราเนี่ยนะคะมีก้อนเนื้ออยู่ก้อนหนึ่งนะคะหากว่ามันเป็นก้อนเนื้อที่ดีนะคะร่างกายก็จะดีไปทั้งหมดด้วยนะคะท่านผู้ฟังคงจะสนใจว่าก้อนเนื้อนี้มันคืออะไร นะคะ และถ้าหากว่า ก้อนเนื้อที่ว่านี้นะคะมันเสียหายหรือว่าร่างกายทั้งหมดเนี่ยก็จะเสียหายไปด้วยก้อนเนื้อนี้นั่นก็คือนะคะ ก้อนบนหรือว่าหัวใจนั่นเองที่ได้นำเสนอไปตอนต้นนะนะคะนี่ก็เป็นการรายงานโดยบุคอรีและก็มุสลิมถือว่าเป็นหะดีษนะคะที่ สอนใจเราได้มากเลยทีเดียวนะคะถ้าหากว่าเราลองไตร่ตรองและลองคิดดูนะว่าหัวใจนี่เป็นกลไกสำคัญเลยทีเดียวนะคะเป็นตัวที่สูบฉีดนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะจะเคลื่อนไหวได้นะถ้าหากว่าหัวใจหยุดเต้นเราก็ไม่มีชีวิตหรือว่าไม่มีลมหายใจนั่นเองนะท่านผู้ฟังก็ลองคิดกันดูสักนิดนึงนะคะ หะดีษนี้เนี่ยนะคะก็แสดงให้เห็นถึงหน้าที่ของหัวใจที่คอยควบคุมอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะคะเราจะต้องขอดุอาเสมอนะให้อยู่ในหนทางที่นะไม่เป็นผู้ที่หลงลืมนะคะมีความอดทนมีจรรยามารยาทที่ดีงามนั่นเองนะอิสลามนั้นครอบคลุมทั้งหมดนะท่านผู้ฟังแม้ว่า ในเรื่องของการควบคุมหัวใจ นะคะเพราะจะทำให้เรานั้นกลายเป็นผู้ที่ศรัทธานะคะน่าคบนะคะถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะน่ารักนะคะแล้วก็อยู่ในหนทางนะคะอย่าปล่อยให้หัวใจนั้นถูกพัดไปกับสิ่งที่ยั่วยวนอีกเลย นะคะท่านผู้ฟัง